อืม
โฟกัสวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้นะเราจะมาหารายได้เสริมกันใช่ไหมฟิล์ม
โดยการ
วันนี้เนี่ยเรามาเปิดสถานที่เนสเซอรี่รับเลี้ยงเด็ก
ใช่แล้วไปดูนะว่าวันนี้จะมีน้องๆเยอะขนาดไหนใช่ไหม
ใช
เด็กแต่ละคนเนี่ย่จะน่ารักขนาดไหน
ใจพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเรารอเด็กกันดีกว่านี่พี่ฟิล์มเห็นไหมโฟกัสนะจัดทุกอย่างนี่เรียบร้อยหมดเลย
ครับ อืมดีมากโฟกัส
นี่ นี่แล้วก็นี่มีที่นอนเด็กด้วยนะ
อือฮึ
อืมใช่ก็ประมาณนี้พี่ฟิล์มแล้วก็เห็นวิวอะไรอย่างนี้
อ่ะ อือฮึ
เมื่อไหร่จะมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเนี่ยโฟกัส
มาแล้วพี่ฟิล์มเปิดประตูบ้านเลยไหม
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
หุย
สวัสดีค่ะ พี่คือแม่เน
โอ้มาเรียนเหรอแม่
ไม่ใช่จ้ะลูกวันนี้แม่ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดแม่ก็เลยเอาพวกหนูเนี่ยมาฝากไว้
อืมมาเลยครับเชิญมาเลยครับเชิญมาเลยครับ
อ่านี่นะลูกนี่ค่ะนี่กระเป๋าของน้องนะคะ
โอ้ได้เลยครับผม
นี่มีมีมีอยู่มีอยู่มีอยู่นี่อยู่
อืม
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพวกพี่ใจดีพวกพี่ไม่กัดหรอกใช่ไหมฟิล์ม
ใช่แล้วใช่แล้วเนี่ยหนุ่มน้อยคนนี้ยังอยู่กับพี่เลยโอ้ได้เลยครับพี่
โอ้ยอยู่ไปเถอะนะลูกเดี๋ยวอีกไม่กี่วันแม่ก็มารับแล้วได้ค่ะงั้นฉันขอฝากลูกฉันสักประมาณสองสามวันนะคะเดี๋ยวฉันกลับมารับ
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ค่ะโอเคงั้นฉันขอตัวไปก่อนนะคะ โอ้ยเราจะเลี้ยงไหวใช่ไหมแต่ดีนะวันนี้เราเปิดวันแรกมาแค่สองคนน่ะ
อืม
เฮ้ย
อุ้ย
พี่ได้ยินเสียงอะไรปะ
โฟกัสเหมือนจะมีคนมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิเออพวกหนูหนูจ๊ะเอองั้นเดี๋ยวพี่ฟิล์มออกไปแล้วโฟกัสหน่อยนะโฟกัสนั่งดูเด็กก่อน
อ๋อได้ครับได้ครับ โอ้สวัสดีครับคุณตาโอ้ยสวัสดีวันนี้ตามีธุระนิดหน่อยน่ะจะกะว่าจะฝากมาไว้สักหนึ่งวันนะโอ้ได้เลยครับผม โอ้ยน้องเขาดูอยากอยู่มากเลยนะครับเนี่ยน้องเขาดีใจที่มีเพื่อนเล่นนะจ๊ะ ผมก็มาเล่นด้วยนะเพราะว่าผมเป็นซูเปอร์แมนฟิว
ดินจาได้ป่ะ ดินจาได้ป่ะเนี่ย
โอ้โห รู้สึกว่าเด็กๆนี่จะเข้ากับที่นี่ได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเอองั้นตาฝากด้วยนะจ้าหลานเอ้ยโอ้ได้ครับผมชิลมากเลยครับ
โอ้ยพี่ฟิล์มเด็กสี่คนเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยใช่แล้วโฟกัสวันนี้นะน่าจะสนุกน่าดูเลยนะเนี่ยหวัดดีนะหวัดดีหวัดดี
ใช่ใช่
พี่คะหนูอยากเล่นของเล่นเอาของเล่นให้หนูหน่อยสิคะ
โอ้ยได้เลยได้เลยผมก็อยากเล่น
นี่จ้า
ไปนั่งเล่นตรงนู้นเลยดีกว่า
ไปกัน
อ้าว
อืม
อ้าวเชิญเล่นกันได้เลยนะ
หนู หนูอยากกลับบ้านนะ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็กลับมานะอยู่กับพี่ไปก่อนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราเล่นของเล่นกันดีกว่า
อุ๊ยเธอดูสิเธอเล่นกับฉันแม้นี่นะฉันมีของเล่นด้วยแหละ
ส่วนฉันฉันจะเล่นรถนะนี่ไง หูเครื่องบินสูงมากเลยหู โหใจใจเย็นนะเด็กๆเล่นกันก่อนเลยนะ
โอ๊ยเธอหยุดร้องแล้วแล้วเนี่ยฉันร้องตั้งแต่มาแล้วนะ
อันนี้โฟกัส
หืม
พิมพ์ว่าเราสองคนไปเตรียมอาหารกันก่อนดีกว่า
เราไปเตรียมอาหารเหรอเออใช่จริงๆด้วยเด็กๆไม่ได้กินข้าวกันเลยเด็กๆจ้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเตรียมอาหารกันก่อนนะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคอยู่ตรงนี้ก่อนนะไปพี่ฟิล์มเดี๋ยวโฟกัสเตรียมอาหารให้นะ
ได้เลยเออ
เด็กเรามีทั้งหมดกี่คนสี่คนเนาะ
ใช่แล้วใช่แล้ว นี่นี่เรามาทำมาเล่นอันนี้กันเถอะ เล่นอะไรเหรอนายแต่งตัวเป็นอะไรอ่ะเราแต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ฉันแต่งตัวเป็นเมียว
หมาหมาเหรอ
เอ้ยเอ็งจะบ้าหรือไงฉันแต่งตัวเป็นแมวสิ
โอ้ เป็นแมวอย่างนั้นเหรอ
ฉันแต่งตัวเป็นหนู
โอ้ฉันชอบช้างมากเลยนะฉันก็เลยเอาช้างมาใส่เป็นหมวกเลยเป็นไงอย่างแจ๋วอะแต่ฉันมีของเล่นเยอะมากเลยอย่าไปร้องไห้เลยนะน้องสาวพี่
โอเคพี่งั้นหนูยิ้มก็ได้
อ๋อยิ้มกันได้พี่ยิ้มบังคับหรือเปล่าเนี่ยเราไปของเล่นกันดีกว่า
ไม่เป็นไร เย้ นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่
เย้ อุ้ยเราเล่นกันสนุกมากเลย มีหนังสือมาอ่านนิทานได้ไหม
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่า
อุ้ย
อุ๊ยนางแฮมสเตอร์น่ารักมากเลยฉันอยากได้กลับบ้านสักตัว
พวกเรามาเล่นวิ่งไล่จับกันดีกว่า
เอาสิ
ไปใครเป็นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเธอทำไมหมวกของเธอมาอยู่กับฉันล่ะ
โอ้ย
โอเคงั้นฉันเป็นเอง
โอ้ยวิ่งหนี วิ่งหนี <laughs> อย่าจับฉันอย่าจับพวกฉันอย่าจับฉันอย่าจับฉันโอ้ยโอ้ยมั่วไปหมดเลย
อ้า
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยจุกเธอ
โอ้ย
หมวกใคร
หมวกฉันนะดิ อาหารเสร็จแล้วเด็กๆ
เย้
ไปเสิร์ฟอาหาร
อาหารเสร็จแล้วนั่งประจำที่เลยนะจ๊ะเด็กๆไปเร็วไปนั่งประจำที่กัน
โอ้ยหัวเกรียนเลย ไม่ใช่
โอเค โอเคเด็กๆมาแล้วจ้า โอ้ย นี่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดให้นะพี่พิม
ได้อุ้ยได้เลย
วันนี้ของที่เรามีก็มีเป็นผลไม้แล้วก็ผักต่างๆนะจ๊ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยงั้นเรามากินกันเลยดีกว่า
มาเถอะพวกเรา
งั้น
อืม
งอม
อร่อยมากเลย
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อุ้ยแต่ดีใจจังเลยที่เราไม่ได้อยู่ที่นี่โฟกัส
ใช่
ฮะ
เฮ้ย
<laughs> งงงงเฮ้ยเราดีใจมากเลยที่เราไม่ได้มานั่งกินนั่งเล่นกันที่เนี่ย
เฮ้ยพวกเธอว่าถ้าเราอ่ะ พวกเธอว่าถ้าเกิดเรากินกันเสร็จแล้วเราไปสายไปเล่นข้างนอกกันนะ
อุ้ยอยากไปเล่นสนามเด็กเล่นเราก็อยากเราก็อยาก
เราก็อยากเหมือนกันแหละ
โอเคทุกคนอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้ว
เอ ว
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นสนามเด็กเล่นกันดีกว่า
ไปเลย
ไปโฟกัสพาน้องๆเขาไปนี่กันโอ้โหตรงไหนอะ
อยู่ข้างนอก
ไป เอาใช้ด้วยกันได้เต็มที่เลย
เย้ สไลเดอร์สไลเดอร์
ผมจะตั้งประกอบปราสาททราย ฉันจะไปเล่นสไลเดอร์
ฉันจะเล่นก่อ
โอ้ยเอาก่อนเลยก็ได้ไปสิ
น
โอ้ย
เอา เอา
วิวมีคอนด้วย
เฮ้ยผมอยากจะเล่นโคลน
เด็กๆอย่าเล่นโคลนกันสิเดี๋ยวเสื้อเปื้อนนะจ๊ะ
ไปเล่นโคลนเล่นโคลน
ก็ได้ก็ได้ นี่เด็กๆจ้ะได้เวลาเข้านอนแล้วนะนี่ไหนใครเล่นโคลนบ้างเนี่ย
หนูค่ะ
มาเลย
ไอฟิล์มอุ้มอีกคนหนึ่งไปด้วยนะ
มามาปล่อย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 
แป๊บหนึ่ง
ปล่อย
โอ้ยคนนี้ไปด้วย
วันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ไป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 
เราไปทำความสะอาดตัวกันก่อน
หยุด
โอเค
โอ้โหพี่ฟิล์ม
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพวกผมเล่นกันเองแหละครับใช่แล้วใช่แล้วอย่าลืมกันเลย
อย่าบอกเลยนะคะว่าสนุกมากๆสนุกกว่าที่บ้านหนูอีกอ่ะใช่ค่ะที่บ้านหนูไม่มีอะไรอย่างนี้เลยที่บ้านหนูแบบว่าให้เป็นแบบเออนั่นแหละค่ะ
อ๋อไม่ต้องรีบพูดไม่ต้องรีบพูดนะ
โอเคเด็กๆถอดหมวกอะไรไว้เลยนะเดี๋ยวจะนอนแม่นะนะไปเด็กๆไปนอนกันเถอะ
ไปกันเถอะป้า
โอ้ยมันนึงยังถือไม่ครบเลย
ไม่เป็นไรค่อยๆก็ได้อ๋อ
ไปกันเด็ก
โอเค
ๆนี่จ้า
นี่ไงที่นอนของพวกเรา
อุ้ยฟ้ามืดพอดีเลยเนี่ย
มืดเร็วมาก
ไปไปเด็กๆงั้นเข้านอนกันเลยนะจ๊ะงั้นเธอนอนนี่ให้ผู้หญิงนอนบนแล้วกันเนาะ
เรานอนล่างก็ได้นี่ เอาหมวกใครเนี่ยอ่ะ
หมวกเราโอเคจ้ะเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะครูปิดไฟแล้วนะ
โอเค โอเค
โอเคแล้วฝันดีนะจ๊ะเด็กๆ
โอ้โห
โอเคโอ้พี่ฟิล์มวันนี้เหนื่อยมากเลยเนาะเนี่ยเลี้ยงเด็กเนี่ย
ใช่แล้วโฟกัส
แล้วเราก็ต้องมาเก็บอันนี้กันดีกับโฟกัสอุจจาจัดไว้สวยแล้ววะเนี่ย
อ่ะโฟกัสแล้วงั้นเราก็เก็บของกันก่อนแล้วกันเอาเอา โอ้ยแต่ก็ดีใจนะที่น้องๆเขาอยู่กันได้ไม่ร้องไห้ด้วยเนี่ยเออ
แล้วก็เก็บจานแบบนี้
ไป งั้นเรา งั้นฟิล์มว่าแล้วเราขอเราขอแบบว่าไปเก็บข้าวของก่อนก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ทำความสะอาดก่อนนะใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ก็นะ
subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยทำคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
หลับบ้างดีกว่าง่วง
นอนไม่ได้ อ้าว ไปแย่งน้องนอนนะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
มีบางอย่างที่ผมเก็บไว้ในใจ ความในใจที่อยากบอกให้เธอรู้
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือน